อ้าว เอ่อ อ๋อ มันบัง อืม อะไร The snow is melting อืม melting เหรอ คืออะไร อืม ละลาย หิมะละลายแล้ว แง่ holiday จบแล้วสินะ เอ้ย รู้สึกเหงาจังเลยนะ ปาร์ตี้อัปเดตส่งท้ายคริสต์มาสแล้วสินะ ว้า หมดฤดูหิมะแล้วเหรอ ไวรีเดียบอก หวังว่าทุกคนจะมีปีใหม่ที่ดีนะ อือฮึโอ้โอ้โอ้เอาเอาเอานน้ำมันเต็มเลย ใส่ใส่ใส่ให้หมด ฟุ่ม อืม จัดฐานปาร์ตี้ก่อน Forex บอกขอเวลาอีกแป๊บ ให้ทุกคนได้เข้ามา เราเรียนรู้แล้วว่าเวลาอย่างใช้แอดมิน sled จะดีกว่า อ้าว งั้นเหรอ ทำไมอ่ะ เพราะว่าพวกคุณชอบเลื่อนมันไปตกขอบ map กัน อ๋อ เป็นงั้นไป ปาร์ตี้สัปดาห์นี้พิเศษหน่อย อืม พิเศษงั้นเหรอ ไม่มีแคร็กกี้โฟเออ พิเศษยังไง พิเศษใส่ไข่ เจ้าของ map ไม่อยู่แล้วระเบิด map ทิ้งแม่งงี้เหรอ <laughs> เพราะงั้นเราจะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ โอ้โห
เอาเอ้ย มีแจกเพชรตั้งแต่เริ่มเลยวุ้ย
ยกเว้นรถเลื่อน เราจะไม่ spawn รถเลื่อนให้นะ มีบางคนพูดว่าอยากได้โล่ Riot สิบ อัน เออเอามาทำไมตั้ง สิบ อัน เอามากางอาณาเขตเหรอ ในเมื่ออาทิตย์นี้พวกเราบ้ากันอยู่แล้ว มาทำให้มันสุดกัน oh no เมื่อคุณแคร็กกี้ไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้น แอดมินแฟลชไลท์เขาบ้าไปแล้ว อืม crazy แล้วเหรอ กล่องแดงกล่องแดง คุณอยากได้ขวานแอดมินกี่อันล่ะ <laughs> เอามาทำอะไรล่ะคุณพี่ อือหือเสกยับยับเลย โอเค ทีนี้เอาป้อมปืนไปเลย โอ้ ป้อมปืนเข้ามา แล้วมาดูซิว่าจะล้มแครอทได้ไหมอ๋อ ทั้งหมดนี้เอามาสู้กับแครอทเหรอ <laughs> โอ้ใส่ Craft Engineer มาให้ด้วย ว่าจะซื้ออยู่นะอาชีพนี้แต่เก็บเพชรไม่ทันเศร้าเลยประมาณว่าอย่าลืมวางทิศทางจุดยิงให้ถูกด้วยนะ อืม เคครับ ประมาณนี้ และหันไปทางนู้นว่าอะไรเนี่ย โอ้ มันมีให้ craft ในนี้เอามาเลย ติดตั้งป้อมปืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ติดทั้ง สาม ป้อมเรียบร้อย ทุกคนได้วางป้อมปืนนะครับ โอเค อ้าว มันวางได้แค่ สาม คุณสามารถทำเพิ่มอีกโดยการ craft ที่โต๊ะ craft โอเค ทุกคนเตรียมพร้อม ลูกเสือทุกนาย เอ๊ะ นาย แกคือ impostor ใช่ไหมฮะบอกมา วิริเดียว spawn ฮอทดอกเพล trader เฉยเลย อ้าววิริเดียวบอกได้โปรดตบมือ อ้าว อะไรของนาย น่าเสียดายที่ป้อมปืนมันไม่สามารถยิงเขาได้ เออ ยิงได้เขาแปลก ลูกหมาทุกนายฟังทางนี้ นี่คือ ผู้บังคับบัญชาของพวกแก ว้าฮ่าฮ่าฮ่าฮอทดอกเพล trader โอเค หวังว่าป้อมปืนคุณจะเอา alpha carrot ลงนะ อือหือมาเลยพร้อมแล้ว อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว ทุกคนจัดการมัน โอ้โหโอ้โหดูเดือดดูเดือด นี่เรียบร้อย พวกเราชนะ เย่มาอีกไหมอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จัดการเลย โอ้โหสองตัว นี่ช่วยช่วย ช่วยซับซับ ผลลูกเสือเราเสียชีวิตไปหลายนาย ไม่ ช่างเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งอะไรเยี่ยงนี้ alpha carrot Taming fruit ยังอยู่ไหมอือหือทำไมให้ tame ช้างเหรอ น้องช้างมานี่มา เรียบร้อยเลย เรียบร้อย หวังว่าพวกคุณจะพร้อมที่จะบอกลา map หิมะแล้วนะ โอ้ อืม ลาแล้วสินะ คริสต์มาส เฮ้ย เหงาเลยนะ โอ้โห ปืน alien shotgun เอามาซะเยอะเก็บได้หนึ่งอัน นี่ปราการที่แข็งแกร่ง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โอ้โหโอ้โห เอาเอา นี่อะไร blueprint หอคอยแห่งการเฝ้าดูอย่างนั้นเหรอ หอคอยสอดแนม ฝน gem อีก ห้า นาทีนะ โอ้ โอเค เราจะให้รถเลื่อนแอดมินหลังจากเพชรนี่ก่อนนะ อืม โอ้โอเค แล้วคุณค่อยพังเกมคุณทิ้งหลังจากนั้น อ้าว พังเลยเหรอ โอเค ฉันคิดว่ามันใกล้จะถึงเวลาเพชรแล้วล่ะ เพื่อความแน่ใจ คุณกลับที่ฐานนะ โอ้โห เด็กป่วนฐาน และตอนนี้ ถึงช่วงเวลาเก็บเพชรสักที อืม มันติดด้านบนอะ อ่ะ ได้แล้วอีกสอง ต้องใช้นี่ หอคอยสังเกตการ แล้วก็ขึ้นไปเลย จากตรงนี้ ชึบ yes ได้แล้ว เม็ดสุดท้าย ฮึบ อ่า เรียบร้อย หมดแล้วสินะ โอเค ตอนนี้คุณสามารถเลื่อนรถลากออกนอกแมปได้เลย อ้าว เป็นงั้นไป <laughs> หวังว่าพวกคุณทุกคนจะมีปีใหม่ที่ดีนะ โอเค และอย่าลืมกลับไปดูแมปและไบโอมที่กลับไปเป็นปกตินะ อืม ลาจากกันแล้วนะ เก้าสิบเก้า วันแมปหิมะคริสต์มาส ว้า เวล อ้าว ลาก่อนนะคริสต์มาส